สวัสดีค่ะเซลแคทค่ะเซลแคทขายรถบรรทุกอีซูซุคิงยนนะคะเซลแคทขายรถมือหนึ่งป้ายแดงนะคะรถห้างค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะพาทุกท่านนะคะมาชม 6 ล้อกลางนะคะ นี่เลยรุ่นนี้เลยค่ะ NPR 150 แรงม้านะคะ วันนี้ก็มาเฉพาะหัวเก๋งแชสซีค่ะเพิ่งออกจากอู่นะคะ ลูกค้าก็รับเฉพาะหัวเก๋งแชสซีไปต่อตัวถังเองนะคะ แบบนี้เราก็ขายนะคะ จะขายเฉพาะหัวเก๋งแชสซีหรือว่า พร้อมตัวถังพร้อมใช้งานก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ ชอบแบบไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูสเปคตัวนี้ค่ะ NPR 150 แรงม้ากันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์ 4HK1 TCN นะคะ ความจุกระบอกสูบอยู่ที่ 5,193 cc ค่ะ แล้วก็มีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 404 นิวตันเมตรที่ 1,500 ถึง 2,600 รอบต่อนาทีนะคะ แล้วก็ความยาวของแชสซีนะคะ ให้ท่านได้เลือกใช้งานอยู่ 2 ขนาดนะคะ ก็มีทั้ง 4 เมตร 3 แล้วก็ 4.95 เมตร หรือว่า 5 เมตรนั่นเองนะคะ เรามาดูขนาดล้อแล้วก็ยางนะคะสำหรับตัวความยาว 4.3 เมตรนะคะ จะเป็นยางผ้าใบ 7.5 นะคะ ขอบ 16 ส่วนตัว 5 เมตรนะคะ จะเป็นยางเรเดียน 7.5 ขอบ 16 เช่นเดียวกันค่ะ น้ำหนักรวมตัวรถและก็สินค้านะคะ รุ่นนี้รับน้ำหนักได้เต็มที่อยู่ที่ 8 ตัน 5 นะคะ น้ำหนักตัวรถ แล้วก็ตัวถังก็ตีคร่าวๆไปประมาณ 3 ตันนะคะ เหลือน้ำหนักบรรทุกสินค้าอยู่ประมาณ 5-6 ตันได้นะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะสำหรับ ราคาก็จะแจ้งเฉพาะหัวเก๋งเชสซีเนาะ ส่วนตัวถังก็สอบถามกันเข้ามาอีกทีนะคะว่าจะต่อตัวถังแบบไหนนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะก็อยู่ที่1.2 ล้านกว่าๆนะคะ ยังไม่รวมตัวถังย้ำอีกครั้งยังไม่รวมตัวถังเนาะ ตัวรถนะคะก็จะมีการปรับราคาขึ้นอีกเนาะอย่างที่ท่านผู้ชมหลายๆท่านทราบนะคะ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนเป็นยูโร 5 นั่นเองนะคะ ถ้าสนใจยังไงก็สอบถามเข้ามาอีกทีนะคะ เพื่อความชัวร์นะคะ บางทีนะคะลูกค้าก็ไปดูคลิปเก่าๆนะคะ 2 ปี 3 ปีที่แล้วนะคะ ว่ารุ่นนี้ราคานี้แล้วทำไมวันนี้ทำไมแจ้งราคาแพงจัง อ๋อ ราคาก็ต้องขึ้นตามระยะเวลานะคะ ก็ ถ้าสนใจนะคะ ก็ดู อีกรอบหนึ่งนะคะ สอบถามเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าอัปเดตราคานะคะ ว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากได้รถบรรทุกนะคะ ทุกรุ่นเลยนะคะ ตั้งแต่ 4 ล้อจัมโบ้นะคะ รวมไปถึง 6 ล้อ 10 ล้อ หัวลาก รถพ่วงนะคะต่างๆนะคะ ก็สามารถสอบถามเซลแคทเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรก็อยู่ด้านล่างนี้นะคะ สามารถ add ไลน์พูดคุยกันนะคะ ศึกษารายละเอียดรถบรรทุกได้นะคะ หรือว่าจะเข้ามาพูดคุยกันที่โชว์รูมนะคะ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะคะ อยู่ติดติดกับโรบินสันบุรีรัมย์นะคะ มาง่ายมาสะดวกค่ะ ช่วงนี้นะคะ มี plan จะใช้รถบรรทุกแนะนำให้ซื้อช่วงนี้เลยนะคะ เพราะว่าจะมีการปรับราคาขึ้นเยอะพอสมควรนะคะในยูโร 5 นะคะ ก็สนใจรีบๆเลยนะคะ อย่ารอช้านะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ 0947966961 นะคะ หรือว่าเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ เข้ามาทักทายกันได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเซลแคทก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ท่านไหนที่ยังไม่ติดตาม ก็ติดตามเป็นกำลังใจให้เซลแคทด้วยนะคะสำหรับวันนี้เซลแคทขอตัวลากันไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ